เย้สวัสดีทุกคน วันนี้มาร้าน Amazon ในห้าง Centralworld ซึ่งเขาจะไม่มีพนักงาน จะมีหุ่นยนต์สำหรับชงกาแฟให้เรา โดยที่เราจะต้องมาสั่งกาแฟเนี่ย มีเครื่องสั่งกาแฟตรงนี้ เราจะต้องการอะไรเนี่ยอเมซอนเย็นนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เราก็จิ้มตามไปตามนี้แล้วก็จ่ายเงินครับ
นัดเอาอเมริกาโน่
อเมริกาโน่อเมริกาโน่อะอยู่ไหนวิอเมริกัน
สีดำๆแล้วไง black อ่ะ
เนี่ยเหรอ black coffee เย็นเนี่ยเหรอคืออเมริกาโน่จิ้มไป
เออนั่นแหละ นั่นแหละ
อเมริกาโน่ 55 บาท
หวาน หวานศูนย์
หวาน 0%
เพิ่มลงในตะกร้า
เพิ่มลงในตะกร้า
เออ
โอเค
อ่ะแล้วไม่เอาอะไร
แม่ไม่เอา
อ๋อเหรออ่ะงั้นก็ ถ้าไม่เอาก็แค่นี้แหละ
มีไม่เอา ไม่ต้องเอา ชำระเงิน โอเคทำไงเนี่ย
พร้อมเพย์ไง
พร้อมเพย์
กดพร้อมเพย์อ่ะ
พร้อมเพย์ กรุณารอสักครู่
กดสแกนจ่าย
สแกน
นู่นนี่นี่นี่
อ้าวมันขึ้นมาแล้ว แม่มาสแกนตรงนี้มันขึ้นเลย นี่ไงมันขึ้นแล้วเมื่อกี้แม่จะมาสแกนที่จอมันขึ้น
อ่าใช่อ่าอ่าจ้ะ จ้ะ
กาแฟ ถัดไป ยืนยัน โอเค จ่ายเงินแล้วครับ กรุณาชำระ เรียบร้อย ทำรายการเสร็จแล้ว ตกลง ต้องการสะสมแต้ม แม่ไม่มี
ไม่มีอ่ะ
ก็ยกเลิกไปเนาะ
อืม
เย่ก็ได้ใบนี้ออกมาแล้วเดี๋ยวไปรอ แล้วดูซิว่าหุ่นยนต์จะทำกาแฟให้เรายังไง ว้าว เริ่มทำแล้วครับหุ่นยนต์ อ้าว เอาละ ดูสิ น้อง เฮ้ย น้องคนนั้นเอากาแฟใส่แก้ว น้องคนนั้นเตรียมแก้วมาใส่ไม่ใช่กาแฟใส่แก้ว เอาเตรียมกาแฟไปใส่น้ำแข็ง อ้าว น้องคนนั้นเตรียมกาแฟใส่น้ำใส่เอาแก้วใส่น้ำแข็ง มารอไว้แล้ว ส่วนน้องคนนี้กำลังชงกาแฟอยู่ เอาแล้ว เอาแล้ว น้องคนนี้ชงกาแฟมาเรียบร้อยแล้วครับ
มีการคนด้วยนะ
น้องคนนี้ชงช่วยกันชงใหญ่เลย น้องคนนี้ชงใหญ่เลย โอ้ทำหน้าที่แข่งขันมากค่ะ โอ้ดูสิชงใหญ่เลย โอเค มีการเขย่า โอ้ยมีท่าเขย่าครับ โหเขย่าเขย่ากาแฟ อ่า น่ารักจังอ่ะเทละครับเทละครับดูขั้นตอนการเท ดูขั้นตอนการเท
อืม
ทำไมน้อยจังไม่เต็มแก้วเลย
มันอย่างนี้แหละมันก็ตามสัดส่วนมันอะ
เหรอ เอาละครับ
อ๋อนั้นเขาล้างเหรอเขาล้างถ้วยเหรอ
<laughs> เอ้ยไม่รู้สิ นั่นเขาไปล้างคนนั้นไปล้างแล้วก็วางถ้วยเก็บเข้าที่ดูดิ
อ๋อเออเออ
อ้าว เสร็จ ตัวนี้ robotic barista ตัวนี้พักและเสร็จหน้าที่และเหลือรอตัวนี้รอตัวนี้อ้าวยกกาแฟมา ไป fill
อ๋อไปใส่น้ำแข็งเพิ่ม
เติมน้ำแข็ง เติมน้ำแข็งเพิ่มให้เต็มให้ดูดีแล้วเดี๋ยวคงจะเข้าเครื่อง
ให้เต็ม แก้ว
fill เฮ้ยดูดี ตายน้องน่ารักเนาะ <laughs> น้องน่ารักเนาะมีทีมทำงานแข่งขัน ไม่ได้จับเวลานะว่าแก้วหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราดูในคลิปก็ได้เนาะไม่รู้ว่าจับเวลาอุ้ยใส่น้ำแข็งจนเต็มแก้วแล้วลูก นั่นไงเขาก็เลยต่อไม่ได้พนักงานวิ่งมาจัดการ อ๋อเขารอ ฝา แล้วเราก็ไปสแกน
เดี๋ยวค่อยสแกนปะเดี๋ยวให้มันมานั่นตรงนี้ก่อนไหม อ๋อแล้วลองนี้ก็สแกนปะ อืม
โอเคเรียบร้อย
อ่ะจิบ
ได้มาแล้ว